ลูกหมีเจ้าหนี้มหากาพย์ <laughs> ไม่นะคะไม่ได้คุยกับเขาค่ะคุยกับลิลลี่นะคะค่ะก็วันนั้นก็ขึ้นศาลอยู่ในบัลลังก์หันมาเจอลิลลี่ก็คือคุยกับลิลลี่อยู่ค่ะไม่ได้คุยถึงใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเห็นลิลลี่บอกด้วยว่าในคลิปบอกว่าเขาก็เลยแบบสวนพี่ลูกหมีกลับมาบอกว่ามึงนั่นแหละนะตืดตืดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ ก็เราไม่ได้มองหน้าเขาอะค่ะพี่ลูกหมีก็เห็นเขาบอกว่าคนอื่นเขาบอกว่าเหมือนเขา จะเข้ามาทำอะไรพี่อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย เออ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 
ประมาณนั้นแต่เขาก็หยุดก่อนแล้วก็มีคำพูดนั้นออกมาแต่เผอิญพี่ไม่ได้ฟังอะไรเขาเลยไม่ได้ยินเหมือนแบบเราไม่ได้ไปโฟกัสที่เขาอะค่ะโฟกัสที่ลิลลี่ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเวลาเขาเข้ามาหาพี่ลูกหมีก็จะเกิดเหตุการณ์ยังไงต่อครับพี่หมีจะเฉย
ใช่ มันก็จะน่ามีคลิปมันน่าจะมีคลิปออกมาที่ศาล พี่มีความคิดว่าเงินเนี้ยมันน่าจะได้คืนยากเพราะว่ามันมีตัวอย่างของคดีที่ผ่านมาที่เจ้าหนี้เนี่ยเขาไปฟ้องร้องเรียบร้อยแล้วแล้วก็เขาก็มีหมายศาลไปติดที่บ้านแล้วแล้วเขาก็ส่งทนายมาไก่เกลี่ยแล้ว เขาก็เคลียร์กันแล้วว่าไก่เกลี่ยเดือนละเท่าไหร่เดือนแรกเขาได้แต่เดือนที่สองเนี่ยมันไม่ได้แล้วเจ้าหนี้เขาเล่าให้เราฟังตลอดทุกขั้นตอนเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเงินเรา2 ล้านเนี่ยมันน่าจะได้ยากเพราะขนาดเจ้าหนี้คนนี้ หลักแสนเองเดือนผ่อนเดือนละไม่กี่พันเขายังไม่จ่ายเลยก็เลยไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับทัศนคติของเขาเพราะเงินหลักพันเขายังไม่จ่ายเราก็เลยงงแล้วเราก็คิดไปต่อไม่ได้เพราะเราไม่สามารถคิดได้เลยว่าบุคคลคนนี้เขากำลังคิดอะไรอยู่มันเหนือความคาดหมายอะค่ะ มันก็จะมีอีกเยอะมากที่เราจะซักค้านเขา ว่าเงินมันไปไหนหมดเงินที่เราโอนไป32ครั้งแต่ละครั้งคุณโอนไปไหนทำไมคุณโอนไปคนนี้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 แล้วไหนละเงินที่โอนไปลงทุนกระเป๋าแบรนด์เนมอะไหนละจ๊ะไหน <laughs> ก็เขาที่เรารู้สึกว่าไม่โอเคอะเหรอคะก็เยอะมากเลยค่ะเพราะเขามีคำหยาบคายมีแบบ ใช้คำหยาบคายแล้วก็เหมือนเราไปแย่งจะจ้องจะไปแย่งสามีเขาอะซึ่งมันตลกอะมันเป็นเรื่องตลกมากๆที่แบบ คือมันไม่ค่อยโอเคหลายๆเรื่องแล้วก็ในเรื่องของการใช้ชีวิตของลูกหมีที่ผ่านมาหรือว่าจะเป็นแฟนเก่าที่เลิกกันมา3 ปีแล้วแล้วมันก็ไม่ได้เป็นความจริงแล้วมันเป็นเรื่องส่วนตัวไงคะมันเป็นเรื่องส่วนตัวซึ่งการที่เขามาพูดแบบนี้มันก็เป็นเขาเรียกว่า เป็นน่าจะคุณวุฒิไม่ค่อยโอเคค่ะสเปคพี่เหรอคะก็เอาคนที่ ไม่ต้องไปยืมเงินใครดีกว่าค่ะหรือว่าไม่ต้องไปเอาคนที่ทำมาหากินเองมีเงินของตัวเองอยู่แล้วไม่ต้องคอยไปยืมเงินใครหรือว่าไปหลอกลวงใครมาลงทุนต่างๆอะไรเงี้ยขอคนมีฐานะหน่อยแล้วก็เป็นคนดีอะค่ะไม่ต้องแบบโสดมาด้วยนะคะขอโสดนะคะไม่ใช่ว่ามีครอบครัวอยู่แล้วแล้วมาจีบเราอะไรเงี้ยไม่โอเคค่ะ ลูกหมีเจ้าหนี้มหากาพย์ <laughs>